สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงอ้นพาเที่ยวนะครับ ทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปสักการะขอพร พระพิฆเนศองค์ยืนที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ไปครับไปดูกันว่าทริปนี้นะครับผมจะเจออะไรที่สวยๆบ้างครับ และก็องค์พระพิฆเนศนั้นนะครับ จะงดงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปครับรับชมกันเลยครับผม
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงอ้นพาเที่ยวนะครับ ทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปสักการะขอพรนะครับ พระพิฆเนศองค์ยืนที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ที่อยู่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรากันนะครับ ไปดูกันว่านะครับพระพิฆเนศองค์ยืนที่สูงที่สุดในโลกนั้นนะครับ จะงดงามแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางออกจากบ้านนะครับ ออกมาตีห้านะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ไปครับไปดูว่า พระพิฆเนศองค์ยืนที่สูงที่สุดในโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ไปฮะ เดินทางกันเลยครับผม สำหรับเส้นทางที่ผมใช้เดินทางนะครับ ผมก็จะปักหมุดที่ พระพิฆเนศองค์ยืนที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะฮะก็มุ่งหน้าสู่ฉะเชิงเทราเลย จากบ้านผมที่ศรีราชานะครับทุกคน ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกกิโล ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับผมเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ จะผ่านวัดปากน้ำโจ้โล่นะครับทุกคน โอ้โห ตกแต่งได้สวยงามมากๆนะครับ เราจะไปพระพิฆเนศองค์ยืนนะครับ อีกประมาณสิบนาที ตอนเช้าอากาศดีนะครับผม มีหมอกลงด้วย สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะฮะ ตรงนี้ดูบรรยากาศแม่น้ำบางปะกงยามเช้าโน่นฮะ มองเห็นอุทยานพิฆเนศอยู่ตั้งไกลนะฮะไกลๆเลย โอ้หมอกสวยด้วยฮะแม่น้ำบางปะกงยามเช้า นี่ฮะเราเจอป้ายทางเข้าแล้วนะฮะ ป้ายสูงใหญ่เลย รีวิวทางเข้า อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนที่สูงที่สุดในโลกไปในตัวเลยนะฮะนี่ฮะเป็นทุ่งนา กำลังเหลืองอลามเลยนะฮะทุกคน มีร้านข้าวด้วยตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับตอนเช้านี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นี่ฮะเราเจอแล้วอุทยานพระพิฆเนศห้าร้อยเมตร ถนนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้หกเอ่อหกโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ว้าวบรรยากาศดีมากๆครับผม สองข้างถนนก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็สวนมะพร้าวนะฮะทุกคนสวนมะพร้าวสวนผลไม้ มีหมอกบางๆด้วยนะฮะตอนเช้า ที่อำเภอคลองเขื่อนฉะเชิงเทรานะฮะนี่ฮะพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยโอ้โหสวยจัง นี่ฮะอุทยานพระพิฆเนศอยู่ข้างหน้าผมเลย นี่ฮะข้างหน้าเลยอุทยานพระพิฆเนศ นี่ฮะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลย ว้าว นี่ฮะก็จะมีทางเข้าทางกั้นทางจอดรถอย่างดีเลยนะทุกคน นี่ฮะ พระพิฆเนศตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับ สวยมากๆเลยทุกคน ไปฮะทุกคน ตอนนี้ผมมาถึง อุทยานพระพิฆเนศแล้วนะฮะเนี่ย ตั้งตระหง่านอยู่หน้าผมเลย ตอนที่ประมาณเจ็ดโมงสิบสี่นาทีนะฮะ ผู้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วไปฮะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านในกัน นี่ฮะระหว่างทางเดินก็จะประมาณนี้นะทุกคน ด้านหลังองค์พิฆเนศจะมีบ่อปลาคาร์ฟด้วย พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย นี่ฮะทางเดินไปตรงอุทยานพระพิฆเนศประมาณนี้เลยนะทุกคน เป็นที่ กว้างขวางมากๆนะครับ แต่สายๆคนเยอะ อันนี้พอมาถึงประมาณเจ็ดโมงสิบนาทีก็คนเริ่มทยอยมากันแล้วนะฮะทุกคน ก็คือถ้าใครจะมาวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ให้แนะนำให้มาแต่เช้าเลยนะฮะ จากลานจอดรถเข้ามาแป๊บนึงก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงขวามือเลยนะทุกคน ห้องน้ำยังสะอาดเลย ห้องน้ำแยกชายหญิงสะอาด มีพนักงานดูแลอย่างดีนะครับ สะอาดสะอ้าน มีร้านอาหารนะครับตรงนี้ แล้วก็มีคาเฟ่ตรงโน้น ครบนะครับที่นี่ สักการะขอพรแล้วก็แวะทานข้าวได้ นี่ฮะ ทางเดินที่ผมเดินมาตะกี้นี่ นี่ฮะ ทางเข้าเลย
โอ้เดี๋ยวขอโทษนะครับยังขึ้นไม่ได้
เอ้าพี่พนักงานแจ้งว่าเจ็ดโมงครึ่งนะครับ จะสามารถเข้าไปไหว้ ขอพรพระพิฆเนศได้ เดี๋ยวผมพาไป ดูบรรยากาศรอบๆก่อน พื้นที่เขาจัดได้ดีมากนะครับทุกคน นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็น คาเฟ่ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ยามเช้านี่ฮะ ตรงนี้จะมีคาเฟ่ริมแม่น้ำบางปะกงด้วยนะฮะ ตรงอุทยานพระพิฆเนศนะครับ ตรงนี้ โหบรรยากาศสวยเลยทุกคน แม่น้ำบางปะกงยามเช้า ว้าว ตรงโน้นจะเป็นสะพานที่ผมขับรถข้ามมาตะกี้นะครับ สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง โอ้โหบรรยากาศยามเช้าดีมาก นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะมองเห็น องค์พระพิฆเนศนะครับ ตั้งตระหง่านเลย ดูฮะ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆ โอ้โหบรรยากาศดีมากครับทุกคน ว้าว สวยจริง สวยจริง สวยจริงทุกคน ตรงนี้คือแม่น้ำบางปะกงนะครับ ดูบรรยากาศยามเช้า นี่ฮะ จาก ริมแม่น้ำบางปะกงนะฮะ ก็จะมองเห็นองค์พระพิฆเนศประมาณนี้เลย โอ้โห เขาวางแผนผังได้ดีมากๆนะครับทุกคน โอ้โห สวยมากๆ นี่จะเป็นลำดับการไหว้องค์เทพนะครับ ประมาณนี้เลย
เรียบร้อยจ้ะร้านดอกไม้ซ้ายมือเลยค่ะ
ครับ
รับชุดไหว้ไหมคะ
ชุดไหว้ต้องแลกคูปองด้านหน้าก่อนนะครับทุกคน มีหลายราคา จุดเดินเข้ามาแล้วจะมีจุดแลกคูปอง เรามาตรงนี้เลย สุดสักการะบูชา เนี่ยอันนี้กี่บาทครับขอถามราคา
สี่ร้อยห้าสิบค่ะพี่
แบบนี้จะสี่ร้อยห้าสิบตัวนี้จะหนึ่งร้อย
ฝั่งนู้นสองร้อยค่ะ
อ๋ออันนี้จะสองร้อย โอเคครับเอาผมหนึ่งร้อยบาท อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหยิบได้เลยจ้า
นี่ฮะ ชุดบูชาหนึ่งร้อยบาทก็จะประมาณนี้ ไปครับ ไปไหว้องค์พระพิฆเนศกันนะฮะขอพร ก่อนขึ้นไปต้องถอดรองเท้าด้วยนะทุกคน ถอดรองเท้าจุดนี้
ก็คือให้สร้าง
ข้าวไงพอสายมายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยกูหิว
เออ
โดยส่วนตัวผมเองนั้นก็มีความ เคารพศรัทธาต่อพระพิฆเนศมานานแล้ว คุณวัชรพงศ์สุทธิคุคุณสยามเสนอ ทำงานไปหาสถานที่ ที่ที่เหมาะสมเนื่องจาก
นะฮะบรรยากาศ อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนนะครับ ที่สูงที่สุดในโลกก็ประมาณนี้เลยนะฮะ นอกจากพระพิฆเนศแล้วนะฮะก็ยังมีเจิมหน้าผากเจิมมือนะฮะ แล้วก็มีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยนะครับ ทุกคน วันเสาร์ที่แนะนำให้มาแต่เช้านะฮะ เพราะว่านักท่องเที่ยวมาสักการะเยอะมากๆนะครับผม สำหรับพระพิฆเนศองค์ยืนนะครับ ที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ก็ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจแวะมาสักการะขอพรกันได้นะครับ ที่อำเภอคลองเขื่อนนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ค้นหาว่าพระพิฆเนศองค์ยืน คลองเขื่อนนะครับ ก็ขึ้นเลยเนาะนะครับ แนะนำให้มาแต่เช้า นะสังเกตมองเห็นโน้นพระพิฆเนศองค์ยืน ตั้งตระหง่านสวยงามมากๆครับทุกคน